ที่ชนะได้แก่ Dinotech B ครับ
ทีมโรโยไม่ต้องเสียใจนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ
ครับผม ถือว่าเก็บเกี่ยว
ก็เป็นครับ
ประสบการณ์นะครับผมก็
ใช่นะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหลาย
ใช่ครับ
ๆ ทีมนะครับว่า อุปกรณ์วัสดุ เหล็กต่างๆนะครับ ผมว่าใช้ยังไงมอเตอร์รุ่นไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ มีการชุบอะไรแบบยังไงครับ
speed แบบไหนใช่นะครับผมครับก็แลกเปลี่ยน
speed อะไรมอเตอร์ยังไงการต่อไฟเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ใช่นะครับผม ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ในเรื่องวัสดุนะครับ
ครับผม
หรือ การให้ความรู้เรื่องโลหะวิทยานะครับ ผมก็คือคุณสมบัติของเหล็กนะครับ
ครับผม
ผมว่าเหล็ก
ถูกต้องฮะ
ประเภทไหนแข็งอ่อนนิ่มนะครับผม
ครับ ครับผมสำหรับคู่ต่อไปนะฮะ ระหว่าง ATC นะครับผม จะพบกับทีมงานคุณภาพหนึ่งนะฮะถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญ นำหุ่นของท่านนะฮะ มาชั่งน้ำหนักและวัดขนาดครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ก็ผู้ชมทางบ้านนะฮะ พิมพ์มาบอกว่า สนุกจังครับ ไปเข้าห้องน้ำกลับมาจบแล้วนะ
ในคอมเมนต์ไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ผู้ชมทางบ้านนะฮะใช่ครับ ในไลฟ์สดฮะ
ไม่เป็นไรครับ ท่านที่ไม่ได้รับชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถรี ไลฟ์สดดูย้อนหลังได้นะครับผม
ลี
ตอนนี้ทีมงานคุณภาพนะครับ มาแล้วนะครับ ทีมงานคุณภาพจะอยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม ทีมงานคุณภาพ1นะครับ ATC จะเป็นฝ่ายสีแดงนะครับผม ตอนนี้ทางทีมงานคุณภาพนะครับสมกับชื่อจริงๆนะครับ ทีมงานคุณภาพ พร้อมมากเลยนะครับ ตอนนี้ ใช่ครับผมฝั่งนี้ครับ ทีมงานคุณภาพจะอยู่ถ้าหันหน้าไปหน้าเวทีนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม ตอนนี้ฝั่ง ATC นะครับผม เมื่อวานก็มีการ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ TAC นะครับ เมื่อวานนี้ ต้องขอประทานอภัยแก่ ทีมด้วยนะครับ เพราะว่าเรา <laughs> ลิ้นพันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ ครับผมตอนนี้ ทั้งสองทีมก็นำหุ่นมาประจำจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเมื่อ ออกจากสนามแล้วนะครับ ก็จะเริ่ม จับเวลา1 นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คความพร้อมหุ่นนะครับ
ยังมีเวลาอยู่นะฮะ เหลือเฟือเลย เช็คความพร้อมความเรียบร้อยของหุ่นด้วยนะฮะ สำหรับจุดซ่อมบำรุงของเรานะฮะก็จะอยู่ตรงที่เดิมใช่ไหมครับพี่แบงค์
ใช่ครับผมเดินออกไปหน้าห้องประชุมมงคลประดูนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผม
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
ใช่ครับผม
ใช่
ตรงนี้ ห้องนี้เป็นห้องประชุมมงคลประดูนะครับ ตรงด้านข้างนะครับก็จะเป็นห้องประชุมนวราชมงคลนะครับก็คือตอนนี้กำลังแข่งขัน โคบอทนะครับผมในงานชิงแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับ
พระราชทานนะครับ
จากพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับผม
ครับผม มึง ย้ำอีกครั้งนะสำหรับท่านใดนะฮะที่ยังไม่ทานอาหารเช้านะฮะแล้วก็ กาแฟนะฮะผมเรามี คาเฟ่เล็กๆนะฮะผม
ใช่ครับอยู่อาคาร 19 นะครับเป็น
ครับผม
คาเฟ่อาราบัสนะครับผมอยู่ที่อาคาร 19 นะครับเดินลงลิฟต์ไปนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผม แล้วก็เดินตรงไปนะครับนั่นเลยครับอาคาร 19 นะครับผม
ย้ำอีกครั้งนะฮะ ใครที่แพ้ในรอบนี้นะฮะก็จะตกรอบไปนะครับ
ใช่นะครับผม
ส่วนคนที่ชนะก็จะได้ไปต่อนะครับผม
สำหรับสายลอดนะครับ สายลอดทีมที่ได้ไปต่อนะครับ ถ้าจะได้ แชมป์นะครับต้องแข่งกับสายบนถึง2รอบนะครับก็จะได้แชมป์ไปนะครับผม
ครับผม ใช่
แต่ถ้าแพ้ก็คือแพ้ไปเลยนะครับผมก็ทีมบนก็จะได้แชมป์ไปนะครับ
หยุดการเคลื่อนที่ของหุ่นก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ทดสอบหุ่นอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะครับที่เราไปแข่งอยู่ที่ กรุงเทพนะฮะ
ครับผม
ก็โดนหุ่นวิ่งใส่แบบนี้นะฮะ
ค้อนกระเด็นหลุดออกมาใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับก็ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ไปที่รอดมาได้นะครับ
ครับผม
ครับผม
แต่อันนี้สนามเรา รู้สึกว่ามาตรฐานอยู่นะครับ เพราะว่า
ครับผม
เรามีทั้งตะแกรงแล้วก็แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับผมก็จะมีความเหนียว
เป็นพิเศษ
กว่าแผ่นใช่ครับก็จะมีแผ่นโพลีคาร์บอเนตกับอะคริลิกนี้จะต่างกันนะครับผม
ครับผม เมื่อทั้งสองทีมพร้อมแล้วผมจะให้ทดสอบอาวุธสนามและการเคลื่อนที่ของหุ่นนะครับหนึ่งนาทีเริ่มได้ครับ ทางฝั่งสีแดงฮะหุ่นมันเกยมาอีกนิดนึงถอยหลังให้ผมได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ
เกยคืออะไรครับเกยคืออะไรครับ
เกยเกยก็คือเลยครับเกย
อ๋อครับผม
เกินเกินครับเกย
ครับทั้งสองทีมได้ลองอาวุธสนามนะครับ แล้วก็ลองบังคับหุ่นยนต์ลงสนามแล้วนะฮะ สีน้ำเงินพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ทางฝั่งสีแดงเป็นไงบ้างครับ พร้อมเช่นกันนะครับ การต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะครับ รอบละ 3 นาทีนะครับ พักซ่อม 3 นาที ถ้ากรณีมีต่อยก 2 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ช่วยกันนับนะครับ 5 4 3 2 1
เริ่มได้นะครับผมทาง ATC นะครับออกมาแล้วนะครับไดโน ATC นะครับกับทีมงานคุณภาพนะครับ
ATC ครับผม
ATC เคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกระต่ายเลยนะครับผมตอนนี้ปึ้งนะครับผมตามชนเข้าไปแล้วนะครับผม
ไอ้หนู ไอ้หนูลูก
ATC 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 เข้าหลัง
ทีมงานคุณภาพยังไงครับเนี่ย
เหมือนจะเข้าหน้าไหมครับ
หาคู่ต่อสู้เห็นไหมครับเนี่ย
ATC ATC ชนเข้านะครับตอนนี้ก็ หมุน
นี่
ตั้งหลักแล้วนะครับตั้งหลักจะตรงเข้าไหมครับเอ้ยตรง้เข้าแล้วนะครับผมชนเข้าไปแล้วนะครับ
ทีมงานคุณภาพเอายังไงนะครับ โอ ทีมงานคุณภาพ
งัดไหมงัดไหม ATC ATC จะงัดไหมงัดไหมงัดโอ้ทีมงานคุณภาพงัดไปแล้วนะครับผม
โอ้โห
นี่ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการนะครับที่จะทำการตัดสินคะแนนนะครับผม ก็จะมีคะแนนการต่อสู้นะครับ ก็จะมีคะแนนการโจมตีนะครับผมนี่นะครับ ทางทีม ATC นะครับก็พยายาม หมุนวนหมุนวนตั้งหลักแล้วก็พยายามจะเข้าไปไม่รู้ว่าจะเข้าด้านไหนนะครับน่าจะเข้าด้านไหน ด้านข้างไหม อย่าเข้าใกล้อาวุธนะครับ เดี๋ยวค้อนโดนนะครับผมโอ้ ตอนนี้พลิกโชว์แล้วนะครับโอ้โหหมุนอย่างคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว ถูกใจนะครับผม อาวุธเปิดตลอดเลยนะครับระวังหมดแบตนะครับผม โอ
โอ้ ตอนนี้ก็โดนโจมตีที่ล้อนะฮะทางด้าน ATC ฮะ
ใช่นะครับผม แต่ว่าทีมงานคุณภาพนะครับป้องกันล้อมาอย่างดีนะครับ
งัดไหม
ยังงัดไหมครับงัดไหมงัดไหม
ตอนนี้ยังงัดอยู่
งัดไหม
งัดอยู่งัดอยู่ยังงัดอยู่ครับ
โอ
เหมือน้จะมีอะไรกระเด็นนะครับเมื่อกี้
ทางด้าน
น่าจะเป็น cable tie นะครับผม
น่าจะมีฮะ ครับผม
สาย cable tie หลุดนะครับโอ้ยงัดไปนะครับโอ้ฉีกเลยนะครับทางทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพก็พยายามหลบหลีกอยู่นะครับ ATC ก็ใส่เต็มที่เลยนะครับพี่แบงค์
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้ทีมงานคุณภาพก็พยายามที่จะหา ATC นะครับแต่หาไม่เจอเท่าไหร่นะฮะ
ATC งัดไหมงัดไหมทีมงาน โอ้ ATC คล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะครับผม
ATC ไม่มีอะไรเล่นนะครับเอาหัวชนกำแพงเล่นฮะตอนนี้
ทีมงานคุณภาพ
อ้าว
ทำยังไงครับ
คุณภาพทำไมเข้ามุมนะครับ
เหมือนว่า
เหมือนจะนิ่งนะครับ
จะอยู่นิ่งแต่ยังไม่นิ่งฮะยังขยับ
ยังไม่
อ๋อ
อยู่ฮะ
นิ่งนะครับยังขยับอยู่นะครับอันนี้ยังไม่นับนะครับผม
ขยับได้อยู่ครับ
ATC ยังไง ATC ก็
ตอนนี้เวลาเหลืออยู่40 วินาทีนะฮะ
หมุนอยู่นะครับรอให้ทีม
อ้าว อันนี้คือเต้นบีบอยนะตอนนี้
ตรงข้ามนะครับออกมานะครับ
ไอ้หนูลูกหาศัตรูเห็นไหมลูก
งัดไหมงัดไหมงัดไหมโอ
งัดอยู่คอนโอ
้ เกือบโดนค้อนนะครับผม้
ไม่โดนไม่โดน โอ้โห ADC ดูเดือดมากนะตอนนี้
ใช่นะครับผม คล่องแคล่วว่องไวมากเลยครับหุ่นนะครับยกสูงเหมือนออฟโรดเลยนะครับ ทางด้านของ ATC นะครับผม
ครับผม เหมือนว่าทีมงานคุณภาพนะครับเหมือนจะไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับผมเพราะว่า
คุณภาพ ใช่นะครับผม
เป็นเหล็กที่ใหญ่มากนะฮะส่วน ADC ก็พยายามโจมตีนะฮะทั้งด้านข้างและด้านหลังนะฮะ
ใช่นะครับผม
ตอนนี้ไม่อยากเข้าด้านหน้าฮะเพราะว่าทางด้านของทีมงานคุณภาพก็เปิดอาวุธอยู่นะฮะ เอาหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม
ทั้งสองทีมนะครับปิดอาวุธนะฮะ เชิญนะครับเชิญเลยครับเชิญนะฮะ
เรามีเวลาทั้งหมด3 นาทีนะครับผม
นำหุ่นยนต์กลับมาที่จุดสตาร์ทนะฮะ
ในการพักยก
ก่อนค่อยซ่อมนะฮะ นะครับ
เรามีเวลา3นาทีนะครับ
ใช่ครับมีเวลา3 นาทีครับจับเวลาฮะ
ขึ้นเวลาให้หน่อยครับผมเรามีเวลา3นาทีในการเตรียมความพร้อมหุ่นนะครับใน
มันมากเลยครับ
ยกต่อไปนะครับผม
ใช่ครับมันมากนะครับเมื่อกี้มันจนลืมดูเวลานะครับถ้าไม่ได้เสียงนกหวีดเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับว่าเวลาหมด
ขอจับเวลาด้วยนะครับ3 นาทีนะครับ
จับเวลานะครับผม3 นาทีฮะ โอ้ ถือว่าเป็นคู่แรกนะฮะที่มัน
ใช่นะครับผม
ที่สุดนะครับวันนี้นะฮะเพราะว่าเราเพิ่งแข่งไป
รู้สึกว่า ใช่ครับ
คู่แรกเอง ทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะหากันให้เจอนะฮะ แต่ก็เจออยู่นะฮะทางด้านของทีมงานคุณภาพก็ ยังไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่นะฮะส่วน ADC ก็พยายามโจมตีอย่างหนักนะฮะทั้งด้านข้างและด้านหลังนะฮะ
อ่า ทางทีมงานไลฟ์สดนะครับ จับเวลาให้ด้วยนะครับผม น่าจะผ่านไปใช่ครับผม
เวลาตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ 2 นาทีนะฮะ
น่าจะเหลืออยู่ประมาณ2 นาทีนะครับ
ครับทุกท่าน มีสติอย่างมีสไตล์นะฮะ ท่านใดนะที่ยืนใกล้ไปเรื่อยนะฮะก็ไม่ต้องกังวลไปนะฮะ ความปลอดภัยของเราเราทำมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมนอกจากจะมีบังเอิญ
ใช่ครับอันที่หลุดไปเมื่อวานนี้ไม่ใช่ว่าสนามของเราไม่แข็งแรงนะครับแต่ว่าหุ่นมันแรงเกินไปหนะ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้พี่เชื่อมเองกับมือใช่ไหมครับสนาม
โอ้อันนี้
เป็นทางด้านคิมมี่ใช่ไหมครับคิมมี่
ใช่ครับคิมมี่เคซิบัตกระดึบกระดึบนะครับอันนี้เป็นฉายาของ
นี่นายคิมเคซี่บัตนะฮะ ใช่ครับ
ครับผมอันนี้นั่ง ตอนนี้กำลังนั่งจ้องจออยู่นะครับครับผมอยู่
นั่งอยู่ไหนฮะ นั่งจ้องจอใช่ไหมครับ
ทางด้าน
ผู้ชายคนนี้ขับฟอร์ซ่านะฮะ
ใช่ครับผม
ใช้ไอโฟน15ด้วยนะฮะ
อะไรนะครับผมโปรแม็กนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีเวลาเหลืออยู่ประมาณ1 นาทีนะฮะ
ใช่นะครับ
ทั้งสองฝ่ายก็ต่างซ่อม มองกันเลยทีเดียว นี้เรามียูทูบเบอร์นะฮะมาถ่ายทำคลิปนะฮะตอนนี้
ใช่นะครับผม
ด้านนอกครับด้านนอกครับ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญด้านในครับผมเชิญด้านในครับ
เชิญมาดูนะฮะ เชิญมาชมหุ่นยนต์ต่อสู้ของเรานะฮะ
การแข่งขันวันนี้มันมากเลยครับเพราะว่าวันนี้เป็นรอบชิงนะครับเชิญเชิญด้านในครับ
เชิญครับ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 
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
สาวๆเราเยอะครับไม่ต้องกลัวครับผม
เอ๊ะ 50 บาทจ่ายตัวนี้นะ50 บาทจ่าย ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นมาเลยครับมาเลยมาเลยครับมาเลย
เชิญเพื่อนๆที่ไม่ได้เรียนมาด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็น
เข้ามาเลยครับใกล้ๆเลยฮะ
การแข่งขันที่มันนะครับผม
อ่ะ หมดเวลายังครับพี่แบงค์ น่าจะหมดเวลาแล้วแหละครับโอ
หมดเวลานะครับผมหมดเวลาพอดีนะครับ
เคครับ
ทั้งสองทีมก็
เดี๋ยวผมจะให้ทดสอบหุ่น1 นาทีนะฮะแล้วก็อาวุธสนามนะครับผมเชิญครับ
จับเวลาทดสอบสนามได้เลยนะครับผมหรือว่าหุ่นนะครับ เชิญเพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกไหมครับที่มาดูนะครับ ครั้งแรกใช่ไหมครับ
เข้า มาเลยครับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
มาดูความมันนะครับความมันระเบิดเถิดเทิงนะครับ
เข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะเราจะได้รับความอันตรายไปพร้อมกัน
<laughs>
นะฮะถ้าหากทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับรอฟังสัญญาณจากท่านคณะกรรมการฮะ
ต่อกันในยกที่2เลยนะครับทางฝั่งสีน้ำเงินพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วยกมือ พร้อมแล้วทางฝั่ง สีแดงนะครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วนะฮะช่วยกันนับด้วยกันนะครับ5 4 3 2 1
เริ่มได้ โอ้โหทาง ATC ออกมาแล้วทีมงานคุณภาพก็ออกมาเหมือนกันตอนนี้ก็อยู่กลางสนามนะครับจ้องจ้องมองมองกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะงัดกันหรือไม่นะครับงัดไหมงัดไหม งัดไหม
โอ้เหมือนตอนนี้
โอ
ATC จะ
้ตอนนี้
ทำการ
เหมือนล่อนะครับ ATC โอ้ลูกเล่นเยอะเหมือนกันไม่ใช่เบานะครับตอนนี้
สงสัยอยากโดนเซ็ตหยอนะฮะเลยหันหลังให้ฮะ
ลงน้าใช่ไหมครับลงน้า
นี่เหมือนทางทีมงานคุณภาพก็พยายามหาอ้าวเจอแล้วเจอแล้ว ATC ใส่ไปทีนึง ก็พยายามหามุมต่อยอยู่นะฮะตอนนี้ทีมงานคุณภาพอ้าวเหมือนจะนิ่งไหมครับพี่แบงค์
ไม่ครับ ATC ขยับอยู่นะครับตอนนี้ก็เปิดอาวุธเหมือนกันงัดกันไปที่ก้อน
เอาไม่นิ่งฮะ เอ้ รับไปหนึ่งแต้ม
เมื่อกี้สุยนะครับเมื่อกี้สุย
สวยเลยใช่ไหมครับ
อ้าวแบบนี้นิ่งไหมครับนับไหมครับ
อาวุธหมดอยู่ไหมครับหรือว่ายังไงครับขยับไหมครับกรรมการนับไหมครับแบบนี้ครับ
ขยับได้ไหมครับ ครับก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ
ครับ
แบบนี้ยังไม่นับนะครับสามารถต่อได้นะครับ
นับนะครับ ผม
นิ่งไปแล้วนะครับลองนับช่วยกันนะครับ
ทีมงานคุณภาพ
10
ขยับไหมครับ
9
8
8 7 6
5
5 4 3
3
2
2
1
1หมดเวลาการแข่งขันในยกที่2นะครับตอนนี้กรรมการกำลังชี้ขาดในเรื่องคะแนนนะครับว่า ทีมไหนชนะนะครับแต่ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับ สำหรับทีม
นะครับรอให้อาวุธหยุดนิ่งก่อนนะฮะ
วางรีโมทเลยนะครับถ้าจะเข้าไปในสนามนะครับ
ครับผม เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ทีมต่อไปนะครับ
นะครับจะเหมือนเป็นการน็อกเอาท์นะครับเพราะว่าโดนกรรมการนับไปนะฮะทีมที่ชนะจะได้แก่ทีม ATC ครับ เชิญท่านคณะกรรมการนะครับ ติชมการแข่งขันรอบสักครู่นี้เชิญครับ
ครับก็การแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับระหว่างทีมงานคุณภาพ กับ ATC นะครับโดยที่ฝ่าย ATC ชนะ Technical Knockout ไปในยกที่2นะครับ ก็ออกอาวุธได้ชัดเจนนะครับเป็นฝ่ายไล่ ทำลายคู่ต่อสู้นะครับทางฝั่งคุณภาพเนี่ยน่าจะ มีปัญหาเรื่องสัญญาณหรือเปล่านะครับเห็นทีมโค้ชบอกมาว่าโดนสัญญาณรบกวนนะครับเลยขยับบังคับหุ่นได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับในเรื่องของสัญญาณ การบังคับนะครับรวมถึง การป้องกันแต่ว่าทางฝั่งคุณภาพทีมงานคุณภาพเนี่ยทำการป้องกันได้ดีนะไม่ได้รับความเสียหายเยอะนะครับแต่อาจจะ มีปัญหาเรื่องของสัญญาณรบกวนนะครับหรืออาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆนะฮะทำให้หุ่น ไม่สามารถขยับได้ก็เลยแพ้ไปในรอบนี้นะครับทำให้ATC เข้ารอบต่อไป
ครับขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะครับผม สำหรับคู่ต่อไปนะฮะเราไม่มีการแข่งขันนะฮะแต่จะข้าม